พึงพากันตั้งใจสรวมใจของตนให้แนวแน่ไม่มีอะไรใน,ในโลกอันนี้ที่จะไปดีกลัวการอบรมจิตใจนี่การทำอย่างอื่นมันก็เป็นการชั่วคราว เช่นการหาเงินหาทองหาลาภหายศอะไรต่างๆในโลกอันนี้นะมันก็เป็นการชั่วคราวเท่านั้นเองเพราะเป็นของไม่ยั่งยืนส่วนการกระทำในใจโดยอุบายแยบใาย ฝึกให้ใจในี่เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมาเนี่ยน่าเป็นการงานที่มีผลออย่างมั่นคงท้าวรเพราะจิตนี้เมื่อฝึกได้แล้วมันจะไม่หมุนไปทางทั่วมันจะตั้งอยู่ในคุณงามความดี เลื้อยไปเหมือนอย่างช่างมาววควายที่เขาฝึกคลาดนาไถนาลากไม้ลากล้อลากเกวียนอะไรมูนี่ยถ้าเขาฝึกแค่มันเป็นแล้วมันทำได้ดังที่มนุษย์ต้องการแล้วมันก็ไม่กลับกอก ปีได้เอาไปใส่คาดใส่ไทยมันก็ยังเดินไปได้สะดวกคล่องแคล่วอยู่นั่นแหละฉันใดใจใจในี่เมื่อฝึกให้มันดีต้องดีจริงนะดีธรรมดาก็ใช้ยังไม่ได้ดีต้องดีจริงดีดีจริงดียังไงอ่ะ ดีหมายความว่าจิตดีตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมละเว้นจากบาปอากุศลทั้งหลายให้ได้ในวันนี้เมื่อละบาปอากุศลออก,ก,กจากจิตใจแล้วก็มามองดูสิภาวะที่เราอาศัยอยู่เนี่ยได้แก่อัตภาพร่างกายอันนี้ มันก็ลวนแต่ไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงยั่งยืนทีแรกมันก็แข็งแรงดีอวัยวะร่างกายทุกส่วนก็ปกติไม่แปรปวนเมื่อเข้าถูไวัยกลางคนหรือวัยชราเข้ามาแล้วร่างกายนี้ก็ย่อมทุดโทรมไป ไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนกำลังก็ทดถอยน้อยลงไปไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ได้นี่แหละเมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วถึงมันจึงรู้แจ้งว่ามันไม่ใช่ของเรารูปร่างกายอันนี้ถ้าเป็นของเรามันก็ต้องบังคับได้ มันก็ต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเพราะว่าทุกคนยอมไม่ชอบเกิดขึ้นมาแล้วไม่ชอบความแก่ความเจ็บความตายแต่ไม่ชอบก็จำเป็นต้องได้รับเพราะกฎธรรมดามันมีอย่างนั้นนี่มาพิจารณาเห็นจริงอย่างนี้แล้วก็ไม่ยึดถือว่าขันห้านีเป็นตัวเป็นตน ระวังเฉยต่อขันห่านี้ให้ได้อย่าเสียใจดีใจอย่าดีใจในเวลาขันห่านี้มันปกติโลกภัยไม่เบียดเบียนกินได้นอนหลับอย่าไปไว้ใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไปความปกติของร่างกายนั่นย่อมมีเป็นครั้งเป็นคราว เนี่ยเมื่อเวลามันมวิบัติลงก็จะไปเสียใจก็ต้องรู้กฎธรรมดาของมันรู้ไปแต่เนิ่นๆเนี่ยรู้ไปแต่ยังไม่เจ็บไม่ป่วยถ้าเวลายังไม่เจ็บไม่ป่วยนี่ไม่กำหนดรู้ร่วงหน้าไว้ไม่กำหนดรู้เท่าไว้ก่อนเวลาความเจ็บไข้มาถึงเข้านั่นสิ จิตใจมันป่วนปันเหนือร้อนทั้งกลัวตายก็กลัวตายความกลัวตายนี่แหละจะมาสำคัญมากนะทุกคนได้สอนตนไว้อย่าให้กลัวตายถ้ามันเกิดกลัวตายขึ้นในเวลานั้นแล้วมันจะไม่มีสติปกครองคุ้มครองจ,จิตใจ จิตใจจะเรื่อนลอยไปตามกระแสะของกิเลสนี่นะทามันเกิดความกลัวขึ้นมาแล้วกลัวตายอ่อันเนี้ยให้พากนระมัดระวังไว้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายอย่าไปประมาทยอย่าไปสำคัญว่าเรารู้แล้วแล้วก็ไม่สนใจที่จะเป็นนาเรื่องความตาย ให้บ่อยๆจนเกิดงานความรู้ขึ้นเมื่อเมื่อมไม่เกิดงานความรู้ขึ้นมันไม่รู้แจ้งตามเป็นจริงในความตายนี่มันก็กลัวอยู่วันยังค่ำแหละมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นพระอ,องค์เจ้าจึงทรงสอนนี่พจารณาคมตายในทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าไปแล้วไม่ออกมาก็ตายหายใจออกไปแล้วไม่กลับเข้ามาก็ตายถึงว่าความตายนี่มันเป็นของที่เราจะรู้ได้ล่วงหน้าได้เลยว่าเมื่อลมหายใจนี่หยุดลงเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้นเมื่อลมหายใจนี่ยังมีอยู่ก็ยังไม่ตาย นั่นแหละึงว่าท่านยังสอนให้พิจารณาลมหายใจในเสมอเสมอเมื่อพิจารณาอยู่ยนี่มันจะเห็นแจ้งขึ้นว่าไม่มีคนตายไม่มีสัตว์ตายสังขารร่างกายนี่มันแตกดับไปต่างหากสังขารร่างกายนี่ไม่ใช่ของเรา เพจะไปถือว่าเราจะตายยังไงเล่านี่ก็เมื่อเห็นแจ้งอยู่ว่าขันทังห้านี่เราบังคับมันไม่ได้ไม่อยู่ในบังคับบัญชาเลยอย่างนี้นะมันย่อมเป็นไปตามกฎธรรมดาเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วยังจะสำคัญว่ามีตัวตนอยู่หรือยังสำคัญว่าเรากำลังจะตายอยู่อย่างนี้นะ เมื่อไปสำคัญอยู่นั้นก็ชื่อว่าไม่ไม่ปล่อยไม่วางขันทั้งห้าอันนี้เนี่ยจิตยังยึดยังเถืออยู่ถ้ามันปรงมันวางจริง,งได้จริงมันเกิดงานความรู้ขึ้นมาในเรื่องตายตามเป็นจริงมันก็ไม่สำคัญว่ามีคนตายมีสัตว์ตายมีเราตาย มีแตธาตุตีขันห้ามันแตกแยกออกจากกันไปเท่านั้นเองเมื่อไฟเผา,าเสร็จแล้วก็วกยังเหลือแต่เท่ากับกระดูกเท่านั้นเองนะก็คนอื่นตายให้เห็นเป็นสักขีพยานอยู่แล้วนะ เราจะไปสงสัยอะไรเรื่องความตายสอนตนเข้าไปอย่างนี้เนี่ยเมื่อสอนตนเข้าไปอย่างนี้ในปัจจุบันเนี่ยบ่อยๆเข้าอา่ามันก็มองเห็นความตายนี่อยู่ลำไรอยู่แล้วแ้ามันคิดเห็นอย่างนี้แล้วตัณหามันก็เบาบางลงมาเนี่ความทะเยอทะายานอยาก ไปในสิ่งที่รักที่ชอบใจต่างๆนองมันมันก็เบาบางลงไปเทจารณาบ่อยๆเข้าไปเาใดตัณหามันก็ยิ่งเบาไปเท่านั้นแหละระง,งับไปเท่านั้นเ,เมื่อความอยากมันระง,งับไปแล้วก็ไม่ต้องทำมาหาเลี่ยงชีพอะไรเหลอก็จะปล่อยให้ ร่างกายนี่มันแตกดับไปเลยโดยไม่ต้องหาปัจจัยอะไรไมาเรียงมันเหลือบางคนก็อาจจะตั้งปัญหาขึ้นอย่างนี้ก็ได้จึงขอเฉลยว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นไอ้ความอยากในที่นี้ไม่เอาว่าความอยากให้ร่างกายนี่มันมั่นคงท้าวนไม่อยากให้มันแก่ชรา อยางให้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เรื่อยไปนี่ความอยากอันที่มันก่อให้เกิดทุกข์ทางใจท่านะแต่ว่าธรรมดาผู้มีปัญญาถึงไม่อย,อยากอย่างนี้แล้วแต่ก็อยากตามธรรมชาติธรรมดามันเช่นอยากข้าวอยากน้ำ อยากหลับนอนอยากพักผ่อนร่างกายอันมู่นี่มันเป็นความอยากประจำขันขันอันนี้ถ้าไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มันไม่เกิดหิวอาหารไม่อยากอาหารอย่างนี้มันกใกล้ต่อตายแล้วอันนั้นน่ะอันนี้ถ้าธาตุขันนี้ยังปกติอยู่ ถึงเวลาหิวมันก็ต้องหิวถึงเวลาอยากมันก็อยากความอยากอันนี้ถ้าบุคคลมีปัญญารู้เท่าแล้วมันก็ไม่ก่อให้เกิดทุกข์ไปอย่างใดเป็นอย่างนั้นเพราะว่ารู้เท่าว่าธาตุสี่ขันธ์นี้มันเนื่องอยู่ด้วยอาหารถ้าไม,ไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วมันก็หิวแห้งแตกดับ ทำลายไปเท่านั้นเองแต่ทีนี้กฎแห่งกรรมมันมีอยู่เกิดมาแล้วมีรูปมีนามอันนี้มาแล้วจำเป็นต้องหาเลี้ยงมันผู้ใดคิดอาฆาตตัวเองเห็นว่ามันเป็นทุกข์อยู่ไปในโลกนี้ก็ไม่มีความสบายอะไรมาตายเร็วๆเฉยเลยดีกว่าง ไปทำอัตตะวินิกรรมวินิกรรมคือหาทางทำลายชีวิตของตัวเองด้วยการดื่มยาพิษบ้างยิงตัวตายบ้างหมนี้นะอันนี้เรียกว,ว่ามันทำเกินกฎธรรมดาไปมันก็ต้องเป็นบาปเป็นกรรมเวรแน่ทีนี้ติดสอยห้อยตามสนองไปเกิดภัยชาติได้ ถึงเวลากรรมมันให้ผลแล้วก็มันมันจะมีเรื่องมายุให้จิตใจมันเกิดความโกรธความโศกเศร้าเสียใจอย่างรุนแรงอะไรมน,นี่เกิดกุ้มจิตกลุ่มใจขึ้นมาแล้วก็ไม่โลกนี้ไม่น่าอยู่เลยนะความรู้สึกอะถึงขั้นนั้นแล้วมันก็ทำลายตัวเองได้แหละคนเรานะนี่มันเป็นอย่างนั้น บุคคลผู้ไม่พิจารณาให้รู้เท่าความจริงของชีวิตดังกล่าวมานั่นนะเนี่ะมกักจะฆ่าตัวตายอ่ะเมื่อประสบภัยพิบัติไม่สามารถจะแก้ไขได้ถ้าบุคคลมาพิจารณาถึงกรรมถึงผลของกรรมได้อยู่อย่างนี้มันก็ไม่ฆ่าตัวตายแม่เจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยลำบากลำบนจากเพียงใดก็ตาม ผู้รู้ร,รมของจริงก็ย่อมอดย่อมทนเพราะว่ารูปร่างอันนี้มันบังคับไม่ได้มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของสิ่งใดของผู้ใดเช่นนี้แล้วมันก็ไม่คิดฆ่าตัวตายเพราะมันรู้ว่าการฆ่าตัวตายมันเป็นบาปมันเป็นเวนรก็ศึกษาให้รู้ไว้แต่เนินเน่นๆเลย ถ้าไปถึงเวลาทับขันมาอย่างนั้นมันไม่ฟังหรอกมันนึกไม่ได้หรอกเรื่องมันนะที่เขาทำนองเขาว่านั่นห้างหน้าจวนนกนเนี่ยหน้าไม่ี่เมื่อได้ห้างขึ้นง้างขึ้นสายมันเอาสายมันมาใส่ไก่มันไว้แล้วอย่างนี้นเล็งไปแล้วมันจะไม่ลั่นไกไม่มีหรอก นั่น,น่งมันตรงลั่นอันนี้ชั้นใดบุคคลเมื่อกุ้มใจมาเต็มที่แล้วคิดฆ่าตัวตายลงไปแล้วมันไม่ฟังแหละเมื่อมีอะไรจะมาต้านทานได้ก็ต้องฆ่าตัวตายดีๆคนสมัยนี้ยิ่งฆ่าตัวตายมากเมื่อ มันไม่ได้สนใจทำว่าคำสอนพุทธเจ้าแล้วมันก็เบื่อหน่ายในชีวิตนี่แต่ถ้าได้ฟังคำสอนของพุทธเจ้าโดยละเอียดถีท่วนแล้วจะรู้ได้ว่าร่างกายนี่มันเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมเป็นเครื่องตกแต่งเราสร้างกรรมทีแรกคนะ เราทำกรรมชั่วใส่ตัวเองเช่นไปฆ่าผู้อื่นหรือเบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่นอย่างนี้นะกรรมนั้นแหละมันก็ติดสอยห้อยตามมาเมื่อตนมาเกิดในโลกนี้อีกถึงเวลากรรมนั้นมันให้ผลแล้วมันก็ให้คิดฆ่าตัวตายต้นเหตุมันเป็นมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไป กุ้มใจไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจเมื่อรู้ว่าตนมีคำมีเวรอย่างนี้แล้วก็ได้เสวยทุกเวทนายนี้ก็ไม่ต้องคิดฆ่าตัวตายก็ภาวนาให้รู้เท่ามันเสียว่าร่างกายอันนี้ไม่ใช่ของเราเมื่อไม่ใช่ของเราแล้วมันจะอยู่ในบังคับ,บัญชาย,ยังไงอะ่ะ จะบังคับไม่ให้มันเจ็บมันป่วยให้มันหายเจ็บให้ป่วยมันก็บังคับไม่ได้เมื่อรู้แจ้งอันนี้แล้วก็วางตามสภาพมันอ้าวมันจะแปรปูนไปยังไงก็แล้วแต่เรื่องมันจิตนี่จะต้องกําหนดมีสติกําหนดรู้เท่ามันตามไปจริงอย่างนั้นไปสความจริงมันเป็นยางไรไปเราก็ตามรู้ตามเห็นตามไปจริงไปอย่างนี้นะ เมื่อเห็นตามเป็นจริงอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ทุกข์ใจไม่เดือดร้อนใจเนี่ยมันก็ปรุงตกลงได้เออเราหาักหลงไหลมาอาศัยอยู่ในรูปนามอันนี้แล้วสร้างกรรมดีกรรมชั่วอะไรมาแต่ก่อนโน้นน่ะถึงข่าวกรรมชั่วมันในผลมันก็ต้องเกิดความวิบัติในร่างกายสังขารนี้แน่นอนเลยอย่างนี้นะแต่ถ้าตนไม่ได้ทําความชั่วไม่ได้เบียดเบียน ผู้คนเื่ยและสัตว์อื่นมาแต่ชาติก่อนหนหลังแล้วอย่างนี้ตนเจริญเมตตากรุณาช่วยเหลือเกิดกุณแก่เพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายด้วยกันมาอย่างนี้เกิดมาในโลกนี้มันก็ไม่มีกรำเวรตามสนองก็มีแต่กุศลคุณงามความดีเหมือนทำชีวิตคือร่างกายสังขารอันนี้ให้มีกำลังวางชาดี ให้แข็งแรงดีไม่ค่อยได้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้นะนี่แหละเมื่อผู้ใดมีกําลังวางชาดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้นึกว่าเราไม่ได้ทำกรรมชั่วไม่ได้ฆ่ามนุษย์และสัตว์เดรัจฉานมาจ็กก่อนหรือว่าได้ฆ่ามาได้ทำลายมาอย่างนั้น แต่ได้จะไปเสวยผลของกรรมนั่นเต็มที่แล้วกรรมทั่วน,นี่ยมันหมดอายุลงแล้วอย่างนี้นะมีแต่คาดีมาให้ผลร่างกายอันนี้จึงสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ถึงสมบูรณ์อย่างไรมันก็ไม่ฟังเมื่อหมดบุญเก่านั้นลงไปแล้วมันก็แตกดับทำลายลงดังที่เคยพูดบ่อยๆอ,อยู่นั่นแหละ พวกคนไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้จึงนำมาพูดม้อยบ่อยเมื่อไม่สนใจเรื่องคำเรื่องผลของคำนี่แหละคนเรามันจึงเป็นุกข์มากอยู่นี่นะเป็นอะไรมาวิบัติอะไรมาก็ร้องควรคางร้องหาสิ่งสักดิ์ทธต่างๆมาช่วยเหลืออะไรต่ออะไรมันก็คว้าไข่ขไปทั่วนะจิตใจนะั่นนะวาจาก็บุญเพ้อไปตาม กระแสจิตนั่นแหละถ้ามีแต่ความทุกข์กุมลมอยู่ในหัวใจนั่นผู้ใดที่ประมาทไม่ภาวนาไม่พิจารณาร่างกายสังขารนเห็นตามเป็นจริงก็ย่อมได้ประสบก,กับความทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี้แหละก่อนตายกวนกวายกระเสือกกระสนไม่มีสติประคองจิตของตน บาปกรรมมันก็ได้ช่องมาน,นี้นะนั่น,นี้มันก็บีบบังคับเอาร่างกายนี้ให้ตายเร็วๆเข้านั่นแหละดังนั้นน่ะผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายภาวนาให้เห็นแจ้งในานามในรูปนี้ตามเป็นจริงอย่าไปถือมั่นว่าเป,เป็นเป็นราวเป็นของ,ของเรา เพื่อจิตสอนจิตที่ให้ปรุงให้วางอยู่เสมอเสมอเราเห็นแจ้งว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนก็จริงแต่เมื่อกรรมดีกรรมชั่วที่ทำมาแตก่อนยังไม่หมดเราจะไปทำลายตัวเองเสียก่อนอย่างที่ว่ามานั้มันก็ไม่ถูกต้องตามกฎธรรมดามันก็เป็นบาปเป็นกรรมไปมดังนั้นทางที่ดี เราต้องกำหนดใจให้แน่วแน่แล้วพิจารณาให้รู้เท่าตามเป็นจริงอย่างที่ว่ามานั่นเนี่ยแยกแยะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมออกไปดูไหนที่ว่าตัวเรานะเนี่ยไม่มีเมื่อมันแตกทำลายลงหากไม่เผาอย่างนี้นะอมันก็เน่าเปื่อยน้ำหนองน้ำเลืง้งธาตุน้ำมันก็กระจายไปส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วอย่างนี้นละ ธาตุดินเนื้อหนังวางสาผมขนเล็บฟันอะไรหมูนี้มันก็เปื่อยเน่าผูกพังลงไปเป็นธาตุดินของเก่านั่นแหละมันมันจะไม่เป็นอะไรนี่มันก็เป็นเป็นอย่างนี้แหละความจริงของร่างกายแต่คนไม่ค่อยจะสนใจพิจารณาเมื่อไม่สนใจพิจารณามันก็หลงยึดหลงถือว่าเป็นของเรา อยู่อย่างนั้นแหละเมื่อเวลามันวิบัตรแริแปรปวนไปก็เป็นทุกข์เดือดร้อนก็เป็นอยู่อย่างนั้นบุคคลผู้หลงผู้เมาผู้ประม,มาทไม่ฝึกจิตใจของตนเองอดังนั้นผู้ใดเป็นผู้มีอินทรีย์บารมีมีบุญวาดธนา ที่ตนได้ส่งสั่งสมอบรมมารู้ตัวแล้วก็จึงไม่ควรประมาทควรพากันรีบเร่งภาวนาเข้าไปให้มันเห็นแจ้งในรูปในกายอันนี้ตามเป็นจริงเมื่อมันเห็นตามเป็นจริงอยู่แล้วเห็นอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ใช่เห็นเป็นครั้งเป็นคราวต้องให้รู้ต้องให้เห็นอยู่เรื่อยไปเป็นอย่างนั้นมันจึงรับประกันความทุกข์ใจได้มันจึงรับประกันความหลงสำคัญว่ามีตัวมีตนอยู่ได้เมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาก็ทำความรู้เท่าทุกข์ทุกข์นี้มันเป็นเรื่องของขันห้าไม่ใช่ตัวตนเป็นทุกข์อะไร ขันห้าไม่ได้มีในตนตนก็ไม่ได้มีในขันห้าขันห้าก็ไม่ได้เป็นตนตนก็ไม่ได้เป็นขันห้าอย่างนี้นะพิจารณาให้มันเห็นแจ้งตามเป็นจริงอย่างนี้แล้วมันก็บรรเทาทุกทางใจได้เมื่อเวลาความตายจะมาถึงเข้ามันก็ไม่หวาดหวั่นพันพึงเพราะมันรู้มันเห็นว่าไม่ใช่เราตาย ธาตุสี่ลีนน้ำไปลมงมันแตกกระจายออกจากกันไปเฉยๆนี่คำว่าสัตว์ว่าบุคคลน,นั่นก็สมมุติเอาเฉยๆสมมุติว่ากันเท่านั้นเองแต่เมื่อละสมมุตินั่นออกแล้วพิจารณาดูให้เห็นตามเป็นจริงแล้วมันก็ ไม่ใช่อย่างอื่นได้เป็นแต่ถาดดินน้ำไฟลมเท่านั้นเองเมื่อพิจารณาด้วยปัญญาเห็นจริงแล้วนี่ความจริงมันมีอย่างนี้นะนี่แหละคำว่าการฝึกฝนจิตใจให้ดีจริงตามที่หัวข้อที่ยกขึ้นเบื้องต้นนะั่นน่ะต้องให้ดีจริงต้องให้รู้จริงในร่างกายสังขารตามเป็นจริงอย่างนี้ มันจึงไม่หลงห่วงเสวยทุกททนทรมานอยู่ในโลกนี้บางคนก็อะไรแล้วอะไรโลกสันนิวตัตอันนี้อยากจะเที่ยวเกิดมาอยู่เรื่อยแหละเพราะอะไรมันนี่เมื่อได้มาสัมผัสกับมันแล้วสิ่งที่ให้เกิดความสุขก็มีอยู่โลกอันนี้นะไม่ใช่มันให้เป็นทุกข์อยู่เรื่อยไปนะ นี่แหละคนเรามันหลงติดรสชาติแห่งความสุขชั่วคราวนี่แหละอย่างหนึ่งก็เมื่อมีพัวมีเมียมามีลูกมีหลานมาแะ้ัน,นันี้ไม่ได้ภาวนาให้รู้เท่าสังขารความเกิดเป็นคนเป็นสัตว์เหล่านี้ตามเป็นจริงเพราะยังหลงสำคัญว่าลูกเราหลานเราอยู่อย่างนี้นะ นั่นแหละไม่ละอุปาทานอนนั้นมันทำให้มาเกิดอีกเมื่อเวลาจวนจะตายก็ห่วงเมื่อตายไปแล้วจิบวิญญานก็หว่หวงลูกห่วงหล้านห่วงเหลนหล่อนเข้าไปทีนี้จิตใจมันก็ไปเกิดที่อื่นได้ไม่ได้แล้วมันก็วกเวียนอยู่กับลูกกับหลานนั่นแหละเมื่อได้ช่องได้โอกาสมันก็เข้าไปท้องลูกท้องหลาน หยีดวิญญาณนี่นะ่ะเพราะมันห่วงนี้บัดนี้พ่อแม่กลับเกิดเป็นลูกออกมาเลยลูกกลับกลายเป็นพ่อเป็นแม่เข้าไปแล้วผูกพ,พันกันอยู่นี้แล้วเพราะฉะนั้นให้พากันพิจารณาให้เห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้อบรมฝึกฝนจิตใจของตนให้มันดีจริงๆ อย่าให้ดีธรรมดาให้มันรู้จริงตามไม่จริงดังกล่าวมานี้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนาโดยแท้จริงดังแสดงมา